ในครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้ก็กำลังจะกลับลงมาทำการแข่งขันกันต่อแล้วจังหวะนี้โอ้โหนี่ยิงตั้งแต่ครึ่งสนามเลยครับแอร์ ก็ยังต้อง super save กับผู้รักษาประตูวันนี้ไว้ใจไม่ได้จริงๆครับลูกการยิงไกลของเพื่อนอัสสัมครับ โอ้จะไปปล่อยให้ยิงบ่อยๆโดยเฉพาะแอร์นี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยครับ เช่นเดียวกับบิ๊กกับทางด้านกิ๊กครับของทางด้านแสงหิรัญเนี่ยเท้าซ้ายเหมือนกันครับ เติ้ล ไปบอลยาวขึ้นมาเกอร์โมงตั้งกลับมา พี่ตั้มเช็ดต่ออีกทีหนึ่งแล้วจังหวะสุดท้ายมาบิ๊กไปปล่อยเอาแล้วโอ้โหจังหวะนี้ครับ โอ้จังหวะนี้ก็น่าจะไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า โดนใบเหลืองครับโอ้โหบิ๊กลูกนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าแม่จังหวะโดนมันก็ค่อนข้างอันตรายครับ ถ้าจริงๆตาก็มองที่บอลนี่ครับบิ๊กก็เนี่ยแสดงสปิริตเดินมาจับไม้จับมือผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามครับก็ถือว่านี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี้มองที่บอลด้วยกันทั้งคู่จริงๆครับต้องบอกอย่างนั้นครับแต่ว่าจังหวะของบิ๊กเนี่ยถึงบอลช้ากว่าครับ เป็นจักรเนี่ยมาจาก ด้านหลังครับไม่ได้มองครับแต่ว่าโฉบตัดหน้าไปถึงก่อนหนึ่งจังหวะแค่นั้นเองครับโอ้แล้วมาดูว่าฟรีคิกของทางด้านเพื่อนอัสสัมอีกแล้วครับ
หมูมามาเล่นให้ใคร อ้าวไม่รู้แล้ว ใครนะ
ยิงโค้งแล้วแม่จังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับ
มายังอ่ะมายัง มา แล้วเขามีเสื้อทีมครบปะ ครบครบให้ ถ้าถ้าเขามีครบให้ให้คนหนึ่งขึ้นมาเขียนชื่อให้ผมหน่อย
แหมแล้ววนหลบกันอยู่จ๊อบติดนิดนึงจังหวะสองบิ๊ก แล้วจังหวะนี้ไปเข้าจากด้านหลังครับเสียฟาวอีกครับ พยายามจะหลบแล้วแต่ว่าตัวค่อนข้างใหญ่ครับแหม จังหวะแรกอย่าไปเข้าบอลต้องบอกว่าแหมแล้วบิ๊กล้มไปพยายามจะกระโดดหลบหลบไม่พ้นอีกครับ ในครึ่งเวลาหลังตอนนี้เอาเกอร์กลับลงมาครับสำหรับแสงหิรัญครับนี่ครับกองหลังพอไม่มีเกอร์ไปความแน่นอนครับ ในการออกบอลก็ดูเหมือนว่าจะน้อยลงไปด้วยโอ้แล้วไม่ออกด้วยไต่เส้นออกมาทางขวาบอลอยู่ที่บิ๊กสับอยู่แล้วไปทางแคบจังหวะนี้ก็ยังไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายแตะบอลแล้วหลุดออกหลังไปเองครับ การเตะเล่นสั้นเลยครับให้มาทางขวาจ๊อบ พี่ตั้ม มองไกลแล้วเปิดลูกโอ้โหก็ยังแรงเกินไปครับ นี่วันนี้งานหนักจริงๆครับ เกมนี้ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ครับ ต้องบอกว่า ทั้งสองทีมเนี่ยเป็นตัวเต็งทั้งคู่เลยครับ เพราะว่าทางด้านแสงหิรัญครับเป็นถือว่าแชมป์เก่าครับอยู่ในชุดสีเหลืองครับส่วนเสื้อแดงเนี่ยเพื่อนอัสสัมรองแชมป์เก่าครับ เอาแล้วหลุดมาจังหวะนี้บอลทางซ้ายมีให้มาแล้วโล่งๆยิงช้าเกินไปครับจากโอ้โหแล้วจะโดนโต้กลับมามาเป็นแผงเลยครับ บิ๊ก บิ๊กหลบมาได้ตรงกลางแล้วไหลทะลุช่องออกมาทางซ้ายตั้งจับแล้วไหลมาจังหวะนี้บิ๊กโอ้โหนี่เน้นเกินไปครับ แม่กดไม่ลงเฉยเลยครับแม่จังหวะนี้น่าจะยิงได้ดีกว่านี้ครับบิ๊ก โอ้จังหวะไม่ต้องพูดจักเนี่ยบอลถึงช้าเกินไปแล้วมันจับบอลแรกแล้ว ต้องบอกว่าโอ้อ่านว่าผู้รักษาประตูยังไม่ออกมาครับ โอ้เสียท่าเลยเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดจับบอลแรกดีๆนี่มีโอกาสครับ เกอร์ เปลี่ยนแกนข้ามออกไปทางซ้ายครับ เล็ก ข้ามมาทางขวาจ๊อบ ล็อกกลับมาพี่ตั้ม ให้ออกมาทางขวากิ๊ก ไหลแล้วโอ้โหเบาเกินไปแล้วตอนนี้เปิดสวยครับ พร ให้มาจาก บิ๊กโอ้โหดูว่าตามเกมจังหวะนี้แล้วจะแหวกไปไหลมาท้ายบอลจับแล้วไหลโอ้โหนิดเดียวครับไม่ได้ครับแล้วเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ แม่จังหวะนี้ดูครับบอลนี่ทำได้ดีครับมาตัดดูครับ จากขวามาซ้ายเลยครับเมื่อสักครู่นี้ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านขวาก็สำหรับแสงหิรัญ ทุ่มเปลี่ยนแกนข้ามไปทางซ้ายครับเล็ก แม่แล้วจังหวะนี้เสียฟาวอีกครับ บิ๊ก โอ้โหจังหวะนี้เหลี่ยมเสียเปรียบอีกครับแม่จังหวะจะทะลุช่องครับสำหรับแสงหิรัญ ดูวันนี้ต้องบอกว่าทางด้านข้างสนามนี่ต้องแก้เกมให้หนักเลยครับสำหรับแสงหิรัญครับ ลูกเกมก็ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นรองก็ทำเกมขึ้นมาสู้ได้ก็จริงครับแต่ว่า จังหวะจบวันนี้ดูเหมือนจะยังทำได้ไม่ดีครับจังหวะเด็ดขาดในจังหวะสุดท้ายครับสำหรับแสงหิรัญแล้วโอ้โหจังหวะนี้ก็จับบอลห่างตัวเกินไปครับกิ๊ก พี่ตั้มย้อนกลับมาบิ๊ก พี่ตั้มอีกครั้งหนึ่งมองไกลแล้ว ไหลมาตรงกลางกิ๊กจับแล้วแม่จังหวะนี้ยังไงครับ ผู้ตัดสินว่ายังไงครับ จังหวะนี้เสียฟาวล์หรือเปล่าครับ น่าจะใช่ครับ โอ้โหแล้วก็ดูว่าเป็นฟรีคิก ระยะอันตรายเลยครับโอ้โหบนเส้นเลยครับ แล้วจะมีลูกสูตรหรือเปล่าครับนี่สำคัญจริงๆครับลูกนี้ครับถ้าเกิดได้กลับขึ้นมาสำหรับแสงหิรัญจะกลับสู่เกมทันทีครับแต่ทางด้านเพื่อนอัสสัมตอนนี้ต้องป้องกันให้ ให้ได้ครับลูกนี้ครับถ้าเกิดจะหวังสกอร์ยังนำอยู่ครับ อยู่ที่บอลสองสามคนครับสำหรับแสงหิรัญเกอร์ ไหลมาแล้วยิงไม่ผ่านครับโอ้โหนี่ครับกิ๊กครับ เราไม่ให้ออกด้วยครับไปเก็บบอลกลับมาฝากมาที่พี่ตั้ม เปลี่ยนแกนข้ามมาทางซ้ายครับเล็ก
เขาเขาไม่ได้ใส่เขาไม่ใส่สีชมพูเลยพี่คราวที่แล้วอ่ะ
แม่แล้วจังหวะนี้อ้ำครับไปเสียดายบอลอีกครับ เล่นสั้นมา พี่ตั้มย้อนกลับมาจ๊อบเปิดแล้วกิ๊กหม่งเช็ดลูกนี้ยิงก็ยังไม่ตรงกรอบครับแม่วันนี้บิ๊กก็ถือว่าเป็นอีกคนที่มีโอกาสเหมือนกันครับสำหรับแสงหิรัญ ยังยิงได้ไม่ตรงกรอบครับ แล้วแอร์มาเปิดเองครับจังหวะนี้ ทิ้งบอลออกมาขวาโอ้โหจังหวะสุดท้ายก็ยังแรงเกินไปครับ ตูมยัดมาเตะขึ้นหน้ามาก็ลึกเกินไปเขาเอ้าแล้วผู้รักษาประตูรับหลุดแม่จังหวะนี้ดูครับโอ้โหเกือบจะผิดพลาดอีกแล้วครับ แล้วปล่อยบอลตกหมดทันหรือเปล่ากิ๊กไม่ทันครับว่าก็ยังกะบอลผิดครับจังหวะสุดท้าย โอ้แล้วแอร์จับลูกนี้กระดกหลบ แล้วยกเท้าสูงกรรมการไม่ว่าอะไรโอ้โหเมื่อสักครู่ถ้าเกิดว่ากรรมการเป่านกหวีดยาวขึ้นมาเป็นจุดโทษทันทีครับ โอ้โหดูครับไม่ได้เหมือนกันครับสำหรับเพื่อนสามแล้วบิ๊กยิงติดบล็อกเกอร์จังหวะสองไปม้วนบอลกลับมาไม่ออกด้วยครับ ขยับหลอกอยู่แล้วโอ้โหไหลหลังมาลูกนี้ออกข้างครับ โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่กระดกหลบข้ามหัวโดนยกเท้าสูงขึ้นมาผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับแล้วจังหวะนี้จะสวนกลับขึ้นมาเอาแล้วจะไปเสียสมาธิไม่ได้เหมือนกันครับสำหรับเพื่อนสามกิ๊กไหลมาแล้วจับเข้าซ้ายลูกนี้ไปไม่ได้ครับโอ้เล่นที่บอลแล้วเตะออกข้างไปครับโอ้โหกรรมการก็ยังไม่ว่าอะไรเหมือนกันครับจังหวะนี้ โอ้โหดูทั้งสองทีมเกมค่อนข้างจะเร็วครับ ต้องบอกว่าสมาธินี่หลุดไม่ได้เลยเกมแบบนี้ครับบิ๊กแมตช์ครับ โอโอกาสที่ถ้าเกิดมีความผิดพลาดขึ้นมาไม่ว่าตำแหน่งไหนครับโอกาสเสียประตูนี่มีเลยครับ ทั้งสองทีมครับ รอฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้วครับ เอาเราให้ติดจังหวะนี้ จับบอลแรกไม่ดีแต่แอร์ บังอยู่แล้วจะไปทางแคบไม่ได้ครับพี่ตั้ม จ๊อบ กระโดดลึกมาลูกนี้มงแค่แล้วโอ้โหผู้รักษาประตู super save ครับแล้วจังหวะสุดท้ายไม่ออกด้วยครับกรรมการให้เล่นต่อครับวิทย์ล็อกโอ้โหแล้วดูเขาตะลุยมาจังหวะนี้เปลี่ยนแกนออกมาซ้าย จ่ายก็ยังไม่ผ่านที่จะให้บิ๊กครับ พี่ตั้มเปิดจ๊อบให้เอาติดบล็อกแอร์ไหลมาบิ๊กแล้วโดนกระแทกจากด้านหลังอีกครับโอ้โหดูผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกแล้วระยะนี้เหลี่ยมเท้าซ้ายของแอร์ด้วยครับ โอ้โหเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงครับจังหวะนี้ นี่ครับผู้ตัดสินเดินมานี่โอ้ทั้งสองทีมก็ขอคำอธิบายเลยครับ จังหวะก่อนโดยเฉพาะจังหวะก่อนหน้านี้ครับสำหรับทางด้านเพื่อนสามครับโอ้โหพยายามจะฟ้องผู้ตัดสินว่าน่าจะเป็นการฟาวล์แต่ว่าผู้ตัดสินก็ไม่ว่าอะไรครับต้องบอกว่าในจุดโทษในเขตโทษครับจังหวะถ้าทำฟาวล์ไม่ชัดเจนจริงๆครับโอกาสที่จะได้เป็นจุดโทษยากเหลือเกินครับ แล้วมาดูจังหวะนี้เป็นฟรีคิกนอกกรอบหลอกอ้าวแล้ววิ่งออกมาก่อนยังไงครับผู้ตัดสิน โดนใบเหลืองหรือเปล่าครับนั่นแล้วโอ้โหแม่ต้องบอกว่าไม่น่าโดนเมื่อสักครู่เป็นการวิ่งหลอกเฉยๆครับไม่ได้สัมผัสบอลครับกำแพงจะออกมาได้ก็ต่อเมื่อมีการสัมผัสบอลครับ โอ้โหดูว่าเสียท่าเลยโดนแบบไม่น่าโดนจริงๆครับเล็กจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ แล้วมาดูฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งแอร์คราวนี้ยืนโล่งๆคนเดียว ปั่นโค้งแล้วไม่ตรงกรอบอีกครับ โอ้โหดูครับ จังหวะแอร์ได้กินฟรีคิกแต่ละครั้งครับก็ต้องบอกว่า ยังอันตรายอยู่ครับแล้วจังหวะนี้กรรมการให้เป็นฟรีคิกครับในแดนตัวเองเล่นเร็วได้ทันทีครับ เล่นสั้นเลยครับสำหรับแสงหิรัญบิ๊ก แล้วโอ้โหจังหวะสุดท้ายก็ยังจับบอลลึกเกินไปครับกิ๊ก เมื่อวันนี้ต้องเจอกับเติ้ลเนี่ยทั้งเกมเลยครับสำหรับทางด้านบิ๊ก แล้วก็กิ๊กครับ ไหลมาบิ๊ก พลิกมาแล้วโอ้โหดูครับซ้ายมีขวามีบิ๊กจะไปเองเอาแล้วจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่เป็นการโซโล่เดี่ยวตั้งแต่ครึ่งสนามครับสำหรับบิ๊กครับ โอ้ทางขวานี่มีเพื่อนหลอกให้อยู่ครับแล้วตรงกลางนี่ปีช่องครับแล้วบิ๊กโอ้โหดูครับลูกนี้โซโล่เดี่ยวตั้งแต่กลางสนามครับสองสามคนของแสงหิรัญเอาไม่อยู่ครับ แล้วจังหวะนี้เสียฟาวล์อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อนอัสสัม ยังไงผู้ตัดสินช่วยเปลี่ยนสกอร์ด้วยครับ
สกอร์ไม่ขยับ
อ่าแล้วมาดูว่าฟรีคิกนอกกรอบเหมือนกันครับ วิ่งมาพี่ตามปั่นฉลับแล้วก็แม่จังหวะสุดท้ายโดนบล็อกออกข้างครับ โอ้ยังพอมีเวลาอยู่สำหรับทางด้านแสงหิรัญครับ โอ้ถ้าเกมนี้ต้องบอกว่าถ้าเก็บแต้มไม่ได้แล้วสำหรับแสงหิรัญครับ โอ้จะเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่พวกเขาจะพ่ายให้กับเพื่อนอัสสัมครับฤดูกาลที่แล้วเป็นแชมป์ก็จริงครับแต่ว่า หนึ่งเกมที่พวกเขาแพ้เนี่ยแพ้แค่เกมเดียวคือเพื่อนอัสสัมเท่านั้นครับ โอ้โหแล้วดูว่าเกมนี้โคจรมาเจอกันในแมตช์ที่สองครับตัวเต็งแชมป์ด้วยกันทั้งคู่ครับ โอ้โหดูครับตอนนี้เป็นเพื่อนอัสสัมอยู่สามหนึ่งครับ บิ๊ก ไหลมาตัวนี้กิ๊กพี่ตั้ม ทางขวาจ่ายชันแลบนิดนึงแล้วก็ออกข้างครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านขวาสำหรับแสงหิรัญเล่นเร็วมากิ๊ก ย้อนลูกนี้จ๊อบโอ้โดนไล่สูงเลยครับไหลกลับมาเกอร์ เปิดติดบล็อก เปิดชันแลบกันอยู่ พี่ตั้ม กระดกเล็ก โอ้ดูว่าตอนนี้ เปลี่ยนแกนออกไปทางซ้ายครับเกอร์ เปลี่ยนแกนข้ามฝั่งมาอีกทางขวาจ๊อบดูว่าตอนนี้ต้องเล่นกันเต็มพื้นที่แล้วพยายาม แล้วไปเข้าบอลลูกนี้อันตรายเอาแล้วเหลี่ยมนี้เท้าซ้ายกิ๊กน่าจะได้ลองส่องดูบ้างครับถ้าประตูนี้ได้จะไล่ขึ้นมาเป็นสองประตูต่อสามทันทีครับแล้วเกมของพวกเขาน่าจะดูดีขึ้นครับสำหรับแสงหิรัญลูกนี้ต้องบอกว่าสำคัญจริงๆครับสำหรับเกมนี้ครับบิ๊กอ่าเป็นกิ๊กครับอยู่ที่บอลครับ อดีตต้องบอกว่าฤดูกาลที่แล้วดาวซันโวประจำทีมครับแต่ว่าเป็นรองแค่ทางด้านบิ๊กเท่านั้นครับ ฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษครับด้านขวาครับเดี๋ยวดูครับกำแพงต้องปิดให้ดีครับกิ๊กวิ่งมาปั่นโค้งไม่ผ่านกำแพงครับโอ้โหวันนี้การยิงทะลุทะลวงต้องบอกว่าน้ำหนักได้ก็จริงครับแต่ว่า ในหลายๆครั้งก็ต้องบอกว่ายังไปติดบล็อกในจังหวะสุดท้ายครับ แล้วถอดเอาทางด้านศักดิ์ออกมาแล้วส่งเอาอ้ำครับกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเพื่อนอัสสัม เช่นเดียวกับดิวครับถอดบิ๊กออกครับ แล้วไหลเข้าซ้ายจังหวะนี้ยิงโอ้โหกิ๊ก ยังไม่ได้ครับแม่จังหวะนี้หลอกสวยมากครับจังหวะแรกครับผู้หลงเลยครับผู้เล่นของเพื่อนอัสสัม โอ้โหนี่แต่ก็ยังไม่ให้โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีกันบ่อยๆครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมา โหม่งแล้วจังหวะสองเอ้าแล้วดูครับอ้ำลงมาก็เนี่ยเหมือนจะจังหวะเกมยังช้ากว่าเพื่อนอยู่ครับสำหรับอ้ำครับดูครับตัวล็อกมา จังหวะนี้เขาสองยังเป็นเพื่อนแสงหิรัญครับกิ๊กไหลมาพี่ตั้มขวาสุดมีประคองอยู่จ๊อบ ขนานเส้นมาเล็กไม่จะจ่ายคืนมาก็ยังไม่ผ่านครับ ทุ่มยัดกลับมา ก๊อฟ พี่ตั้มเปิดลูกนี้บิ๊กเกี่ยวแล้วจ่ายไม่ผ่านครับ เปิดทะลุขึ้นมาทางซ้ายก็ไม่มีใครครับก็เตะตรงเดียวขึ้นหน้ามา โอ้โหนี่ครับมองแต่บอลแล้วต้องบอกว่าข้างหลังก็มองไม่เห็นว่ามีใครหรือเปล่าครับ เออเพื่อนก็พยายามจะปล่อยบอกให้ปล่อยออกหลังแล้วข้างหลังมันไม่มีใครครับแต่ว่าที่ปลอดภัยไว้ก่อนครับกองหลังตัวสุดท้าย ตุ้มลึกมาตอนนี้ก็ก็ยังถึงครับถ้าไม่ถึงเนี่ยข้างหลังแอร์รออยู่แล้วครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับสำหรับเพื่อนอาสามตอนนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าบอลตายบอลหยุดเนี่ยก็ถือว่าเข้าทางเลยครับทีมนำอยู่สามประตูต่อหนึ่งครับ
เพื่อนเอื้อบ้านเอื้ออาทรอ๋อเมื่อกี้นี้ใช่ไหม กี้ใช่ไหมพี่
แอร์ บังอยู่แล้วดูว่าไปมุมธงเตะแฉลบออกหลังครับ ซ้ายเป็นเตะมุมครับทางด้านซ้ายครับ corner kick จังหวะนี้ครับ เปิดชิปไปเสาไกลโอ้โหแล้วไปแย่งกันเองครับจังหวะนี้อ่ะแล้วกิ๊กหลุดขึ้นมากระดกต่อบิ๊กตรงกลางดูดบอลลงแล้วจะไหลได้หรือเปล่าเขาทางซ้ายไหลมาพี่ตั้มเปิดโอ้โห ดูว่าแม่เซตกันจังหวะนี้ครับ แล้วยังไงครับ เดี๋ยวใจเย็นๆกันนิดนึงครับกิ๊กกับทางด้านต้นครับ ใจเย็นๆครับเดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆครับกิ๊กครับกิ๊กใจเย็นครับกิ๊ก เดี๋ยว เพื่อนร่วมทีมดูนิดนึงครับ โอ้ตอนนี้จะมีการเปลี่ยนตัวอีกครั้งหนึ่งครับ ตั้งเตะจากปากประตูครับ เตะคืนกลับมาให้ครับ เนี่ยต้องอยู่ต้องบอกว่าสมาธิเนี่ยทั้งสองทีมต้องพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองด้วยครับ เพราะว่าถ้าไปเสียสมาธิกับลูกเกมแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นผลดีเลยครับโดยเฉพาะแสงหิรัญครับ บิ๊ก แม่ดูครับโอ้บอลติดขาจริงๆครับบิ๊กเนี่ย ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ สำหรับเพื่อนอาสามเนี่ยเปลี่ยนครบโควต้าห้าคนไปเรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีผู้เล่นบาดเจ็บจะเปลี่ยนอีกไม่ได้แล้วครับ ให้มาเอาติดบล็อกแล้วดิวบิ๊กตรงกลางมีขวามีให้มาที่ดิวจับแล้วยิงโอ้โหจังหวะเปิดเข้ามายังติดบล็อกครับ ยังได้เป็นเตะมุมอีกครั้งครับ เล่นสั้นมาดูครับแม่แล้วจังหวะนี้เสียบอลจะสวนกลับ แล้วแม่ไปตัดฟาวแบบนี้ครับก็ได้เป็นตั้งเตะครับ เล่นสั้นออกมาทางซ้ายครับบิ๊ก ขวามีเพื่อนเติมอยู่จ๊อกโอ้โหจับบอลแรกไม่ดีครับ อ้ำทิ้งบอลยาวมาที่ว่าจังหวะนี้ก็เอาดูดบอลไม่ดีครับบิ๊กจับได้ตัวต่อตัวครับจังหวะนี้ขยับหลอกเข้าในมาแล้วยิงเองเสาแรกโอ้โห super save ครับผู้รักษาประตู ว่าจังหวะนี้ดูครับไม่กดเต็มข้อเลยครับบิ๊ก แม่หนึ่งต่อหนึ่งกับเกอร์นี่เอาชนะมาได้ครับ ไหลออกมาทางขวาจ๊อบ เปลี่ยนแกนกลับมาพี่ตั้ม โอ้ดูครับเกมที่แล้วสำหรับแสงหิรัญก็ได้ประตูในช่วงท้ายเกมครับ แต่ว่าเกมนี้หนักจริงๆครับต้องการถึงสองประตูเพื่อจะแบ่งหนึ่งแต้มครับ บิ๊ก ให้มาจ๊อบดูครับจะพลาดไม่ได้เลยครับ โอ้เน้นจริงๆครับสำหรับเพื่อนอัสสัมครับแล้วบิ๊กแก่ที่บอลจังหวะนี้กรรมการไม่ว่าอะไรสวนมาสามต่อสองอ้ำล็อกเข้าขวาแล้วซ้ายบิ๊กโอ้โหจังหวะให้ไม่ดีครับดักกลับมาอีกทีหนึ่งบิ๊กซ้ายสุดบิ๊กจับแล้วหลบไม่จะเข้าขวาลูกนี้เกอร์รู้ทันเลยครับดักกลับมาพี่ตั้มเอาแล้วจะสวนกลับ สามต่อสามจังหวะนี้แทงไม่ผ่านจังหวะสองเราได้ฟาวล์ด้วยกรรมการให้เป็นผู้ได้เปรียบไปเลยครับดักขึ้นมาสามต่อสองอีกครั้งหนึ่งก็ยังจ่ายไม่ดีโอ้โหดูว่าเสียบอลกันง่ายครับทั้งสองทีม คือจังหวะเกมมันต้องบอกว่าค่อนข้างจะเร็วครับ ไหลมาแปะแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ ไล่มาเป็นสองประตูสามมาครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ โอ้เกมค่อนข้างจะเร็วครับแล้วมีโอกาสนะเพื่อนสามทำไม่ได้ต้องบอกว่าจริงๆไม่ต้องไปเน้นแล้วครับเกมรุก ต้องเน้นเกมรับไว้ก่อนตอนนี้สกอร์พวกเขานำอยู่ครับ ไปเปิดหน้าแรกกับทางด้านแสงหิรัญไม่ใช่เรื่องที่ต้องบอกว่าดีเลยครับ โอ้โหดูครับ
พี่จูทดกี่นาทีอ่ะพี่
พลิกปัดเข้าในไม่ดีครับเมื่อจังหวะนี้กรรมการให้เป็นลูกทุ่มครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ ตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ เกอร์ ให้มาทางขวาจอบแต่งเข้าขวาแล้วไหลลูกนี้จับบอลแรกไม่ดีครับเสาสองทางซ้ายยังได้อยู่พี่ตั้มขยับแล้วโอ้โหดูครับแน่นไปหมดเปิดติดบล็อกแล้วเล็ก จับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่บิ๊ก ฝากมาแล้วตามช่องลูกนี้แก่มาตอนท้ายเตะทิ้ง แล้วกรรมการ โอ้โหนี่
เฮ้ยจาน จานไม่ดูเลย
โอ้เดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับ
ครับผม
แล้วก็นี่ครับเตะคืนกลับมาให้ครับสำหรับเพื่อนอัสสัม อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ พี่ตั้ม ไหลออกมาทางซ้ายเกอร์เอาละบิ๊กจับจังหวะนี้ยิงเองแล้วบอลเสาไม่ได้ครับโอ้โหดูครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจ้าหมดเวลาเป็น action สุดท้ายครับโอ้โหนี่มันสมศักดิ์ศรีจริงๆครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามครับ โอ้โหนี่สมศักดิ์ศรีแชมป์เก่าจริงๆครับแล้วก็รองแชมป์เก่าครับสำหรับเพื่อนอัสสัมแล้วก็แสงหิรัญวันนี้เล่นได้สมราคาครับโอ้โห ใครได้ดูอยู่ต้องบอกว่าสองทีมนี้ครับ สู้กันในสนามดูเดือดครับหลังจบเกมขอให้ทั้งสองทีมเป็นเพื่อนกันครับ ยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งเพื่อนอัสสัมแล้วก็แสงหิรัญอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะกระทบกระทั่งกันในเกมครับยังไงหลังจบเกมครับเป็นโอกาสอันดีที่จะเดินมาจับไม้จับมือกันครับ โอ้โหพลาดให้กับเพื่อนอัสสัมไปแบบเฉียดฉิวแล้วจังหวะ action สุดท้ายเนี่ย โอ้โหน่าจะได้จริงๆครับนี่ครับขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งเพื่อนอัสสัมแล้วก็